อ้าย
ครับผม
มาทำงานก่อสร้างมาเฮ็ดอิหยังครับ
มาหลกหญ้าครับ
<laughs> ว่าหลกหญ้าจังได๋ บ่แม่นเกษตรเด้ครับเนี่ย มาผิดหม่องบ่
ผิดหม่องแล้วครับ มันฮก
เตี้ย คือว่ามัดเหล็กครับ
เหล็กงานบ่มีแล้วครับตอนนี้
โอ้ย มันหลกหญ้าพะนะ
ก็ให้มาหลกหญ้าครับ
ผมพาไปอาราไบไปบ่ครับเนี่ย
บ่ไปแล้ว สบายกระดอกงานค่อย
<laughs> โอเคครับ ไปไปครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามเด้อพี่น้องครับ พันจังนิ่มไปแล้วครับพี่น้องครับ หัวหน้าไปแล้วว่างั้น ใส่ดีหลายครับพี่น้อง มาเฮ็ดงานก่อสร้างครับ บ่าวบ้านโนนพาแล่นเอาครับ ว่างั้น เฮ็ดงานครับพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหวว่าซั่น ไปอาหลาเลยครับ บ่าวบ้านโนนเลยได้มาพักครับแล้วนี่ มื้อเช้านี้ได้ยกตู้คอนเทนเนอร์ครับ ยกตู้คอนเทนเนอร์ย้ายไปอยู่หม่องอื่นครับ หม่องเก็บของนะครับ บัดนี้ตกบ่ายมาพาเมี้ยนของครับ ใส่ บ่แม่นใส่แล้วครับ กระบอก ยกของยกหยังนี่ล่ะ บัดนี้บ่าวบ้านโนนเลยแกล้งครับ แกล้งหัวหน้าลองเบิ่ง พาเก็บไม้แล่นครับ พาแล่นเอา แล่นเอา แล่นเอาครับ พอ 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 ว่าซั่นว่า หัวหน้าบอกพอครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนเลยได้มานั่งพักครับ ลาวขี่รถออกไปทางไหนบุครับ สงสัยไปไสงานอื่นครับ มื้อนี้งานกะสบายๆ ครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี้ก็ยกตู้คอนเทนเนอร์เนาะ มาก่อสร้างครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนมาก่อสร้างเด้อ มาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เกาหลีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสเลยได้มาอัดคลิปครับ พอมาเว้าหน้างานให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาทำงานประเทศเกาหลีใต้ครับ มาก่อสร้าง มาเกษตร อุตสาหกรรมกะตั้งใจสอบเด้อครับพี่น้องครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจสอบแล้วก็มาให้ได้ครับ ตอนนี้เกาหลีใต้กำลังขาดแคลนแรงงานอยู่ครับพี่น้องครับ บ่าวบ้านโนนนี่ก็มาฮ้องก็ได้เฮ็ดงาน 3 มื้อครับพี่น้องครับ มาใหม่ๆ ฝนตกครับ ได้เฮ็ดเคิ่งมื้อก็มี นี่ได้เฮ็ดเป็นมื้อที่ 3 ครับพี่น้อง เฮ็ดไสงานก่อสร้าง บ่าวบ้านโนนมาเฮ็ดสะพานเด้อครับพี่น้องครับ เป็นหยังคือฟ้าวเว้าแท้ ฟ้าวเว้าครับ หาหัวหน้ามาครับพี่น้องครับ ย้านบ่มีเวลาได้เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ บ่าวบ้านโนนมาเฮ็ดสะพานครับพี่น้องครับ ปู๊นบักสูงอยู่ ขี่ลิฟต์ขึ้นไปครับพี่น้อง มื้อนี้มัดเหล็ก มัดเหล็กอิหยังแล้วๆ เนาะครับ เลยมาเก็บงานครับมื้อนี้ครับ เหลือถ่าเทปูนครับพี่น้อง เป็นสะพานใหญ่ครับ ต่อกันประมาณสี่เสาครับ สี่ตอนะครับ บ่าวบ้านโนนอยู่ตอแรกครับ แล้วเหลือแต่สิเทปูนครับมื้อนี้ก็เลยเก็บของครับบ่มีหยังหลายครับต่างได้มาทักทายกัน ลางคนก็ถามว่าไปเฮ็ดงานเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องครับ กะบ่าวมานนท์มาเฮ็ดงานกะกรมแรงงานครับพี่น้องครับตามระบบ EPS Thailand เด้อครับพี่น้องครับมาถูกต้องตามกฎหมายครับพี่น้อง เสียงอาจสิดังจักหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นลงลิฟต์มาเนาะ ผู้ใดอยากมากะ หาหม่องเรียนเด้อครับพี่น้องครับเกษตรก่อสร้างอุตสาหกรรมนะครับ หาหม่องเรียน แล้วก็ทางโรงเรียนสิแนะนำเราเองว่าขั้นตอนมันสิเป็นจั่งใดเนาะเราไปสอบ แล้วก็ไปสอบทักษะไปตรวจโรคตรวจอิหยังนี่แหละครับแล้วก็นายจ้างสิเลือกยามใดเดี๋ยว ทางโรงเรียนสิแนะนำเราเองครับ คันสอบได้แล้ว เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วบ่โดนครับเดี๋ยวเพิ่นก็เลือกตัวมาเฮ็ดงานเนาะครับพี่น้องครับบ่าวมานนท์นี่2 เดือนครับ นายจ้างเลือกแล้วก็ได้มาเฮ็ดงานเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานก่อนครับพี่น้องครับ หัวหน้ากำลังมา นี่ครับพี่น้องหลังจากเลิกงานมาครับมากินข้าวกับหมวดอ้ายหมวดซ้ายเพียอุ้ยแนวกินบักหลาย นี่ครับ ว่าหันเฝ้ามา มาเมื่อเอินกันไอายเสียเหลืองๆเนี่ยว่ากันนะ ปล่อยให้ผมเว้าอยู่ผู้เดียวว่ากันนะ อันหมวดพม่าเพิ่นเอิ้นกลับผมว่ากลับเสยมา ลืมมึงเวลาโอ้ยเนี่ยกินนะครับ อันนี้ยังครับไอเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
ไอ้หัวไชเท้าดอง
หัวไชเท้าดองครับโอ้อันนี้แซ่บเลยนะครับ อันนี้เป็นกิมจิครับ อันนี้ยังครับ แกงยังครับเนี่ย
แกงขนมตอกกันอ่ะ
โอ้ โอ้ตอกโบกีประมาณนี้ป่ะ อันนี้ก็โอ้พะแนง เนี่ยเป็นเขาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เลิกงานแล้วครับ เลิกงาน4-5 โมงครับ5 โมงแลงครับมากินข้าว แล้วก็กลับไปพักผ่อนนะครับ นี่อาหาร กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับ
สวัสดีชาวเฟซบุ๊ก
แหม นี่ อันนี้หอมหัวใหญ่ อันนี้ต้นหอมหัวใหญ่ต้นข้าวหอม นี่ครับพี่น้องครับ
เราจะมีผู้ชายคนนั้นได้นะ
หัวไชเท้าดอง
มันเป็นไง
คนมีความรักนะ
ไม่ใช่ เนื้อปลากับเนื้อไก่ กลิ่นมันคนละอย่างกันเลย
อาหารโรงอาหารครับ นี่จะน่ากินแสบๆครับแต่ละมื้อ กิมจิ
ได้แล้วบอก ถุงก้อนอ่ะ ถุงก้อนได้แล้ว
กินของกันเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวมานนท์ขอตัวกินของนะครับพี่น้องครับ
มีก้อนเนี่ยเลย
อืม